สวัสดีครับ ผมกอไก่ครับ
이쪽 왜요, 엄마?
자기야, 꽃 이쁘지 않냐?
อ่ะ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  ดูกันดูกัน ออกมาตากแดดกันก่อนนะเอาไหมโอเคโอเคโอเคอ่ะอย่าอย่าอย่า ดีใจ 안녕하세요.
이거, 이게 뭐야?
이거
이거 먹어야지.
아, 네.
재밌었어?
네.
얘 신나갖고 이, 이 아니야?
네, 네. 루비, 네,คิดถึงคิดถึงรูบี้คิดถึงโอ้ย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 ไม่ไหวแล้ว
이게 뭐야? 아우, 그건 맛있는 거지. 아유.
มาติดพลาสติกหลังคาให้รูบี้ตะกิดกับผม <laughs> กันน้ำซึมเข้าไปวันก่อนยังไม่ได้ปิดให้เลยครับ
어, 여기다 먹을 거야?
네. 아, 오케이, 됐다.
응.
네. 조금 더.
응? 거기 있어?
네. 오케이, 오케이, 잠시만. โอเค เสร็จเรียบร้อย
빨리 떡볶이 해.
떡볶이 자기가 해.
맞아, 떡볶이 좀 먹어보자.
매워야 돼, 원래.
เดี๋ยวนากับปลาตำต๊อกโบกีให้กินครับผมนี่
이렇게 들어도 언니 많이 더 봐.
대파도 넣어.
มูนอตซอสซัมชุน
어? 고추장.
กดจูจังเยอะ
이거 이제
วันนี้นากับปลาโชว์ฝีมือกับตำต๊อกโบกีให้กิน
설탕.
ใส่ตังเยอะซัมชุน
어이, 들어갔다.
다 그랬나 봐.
그냥 해도 돼.
설탕. 설탕 한 두 개 넣으면 될까?
갈아야 돼.
อื ม
어, 그래, 봐, 달아야 돼.
잘랐어. 고등어 모대기가 다 넣으라고.
다시다도 넣, 넣어야 돼.
다시 다 맞으세요.
음. 음. 안 맛없으면 다시다.
네.
어, 다시다 넣어야 돼. 유튜브에도 다시다 넣으라고 써있어.
이, 이거 다 넣으라고, 어데?
다시다. 어우, 다시다라는 게 맛이 나.
됐어.
맛 있어. 국물이 쫄아가면서 이게 계란도 넣어.
결어둘까?
그래.
음. 떡볶이는 계란이 있어야 돼. 그
더. 그냥.
마늘 갈은 것까지.
마늘이요?
음.
음.
마늘 두 개.
어.
이건 안 봐도 맛있는 거야. 어우.
โอ้ย
어.
สุดยอด
샀대.
아, 이거 맛있는 거네. 이게 조기 맛 비슷한 게.
그지?
โอเคเรียบร้อยครับผมวันนี้
샀어. 십만 원어치만 사면
รอเดือดเลยครับ
거기 삼십만 원까지 되지.
กินกันได้เลยครับ
맥주.
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับอย่าน่ากินกัน ต้องลอง
먹어보자.
먹어보자.
응.
주.
맥주?
맵긴 맵다.
어.
고추장이 대박 매워.
음. <laughs>
안 맵대?
다시다.
맞아요.
<laughs> 다시다라고 되는 거야.
떡도, 떡도 쫄깃해.
맥주 몇 개 가져와.
너 뭐 먹었어? 떡 먹었어?
계란도 있잖아, 계란.
네.
이거야? 응, 다시 한 숟가락? <laughs>
음.
어, 맵네.
음, 매워 맛있어.
매워, 고추장이 엄청 매워.
맛있다.
맛있어.
응.
음.
떡, 떡이 맛있어, 떡이.
음.
맞아, 떡이 맛있어.
어, 떡고.
근데 떡이 진짜 되게 굵게
음.
응,
해줬다.
응.
음.
떡이 맛있어.
떡이 맛있더라고.
음.
응.
응.
좀 빼놔야지 쫄깃해져.
음.
아, 이거 맛있다.
음.
요리사네. 삼촌이 요리사야.
<laughs> 어.
계란도 맛있다. 이 까이가 좋아요. 까이가 좋아하니까 까이 있을 때 먹어. <laughs>
처음 먹어봤어 이거.
응?
맛있어. 떡.
떡 이렇게 맛있는 떡 처음 먹어봤대잖아.
이, 이런 거, 어. 이거 맛있어요.
맨 가짜만 먹은 거 다니면서.
응, 어, 이건 진짜
음,
แข็งแข็งบางที่นะ
백이지.
시중에 파는 건
อื ม
응, 응,
맛없잖아.
นี่ก็เหนียวเหนียวอะไร
맛없지.
예.
가자, 앉아. 그래, 앉아, 앉아. 오케이. ไปเที่ยวไป ไปเที่ยวไปไป ไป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  앉아. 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 에. ไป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 กันไปไป
왔어.
루비 왔어. 어. อยู่นี่ก่อนเดี๋ยวก่อยเข้าบ้านไม่ใช่ใช่ใช่
운명이, 운명.
어디서?
이거 다
응. 저거 냉장 대표지. 카메라라 부서 또
이거 이거 집어넣어.
응,
죽인다 죽여 색깔에.
응.
까이도 한잔 해봐. 짠, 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 짠.
짜, 짜, 짜.
มาครับทุกคน เมื่อวานไป ที่นากันแล้วครับเอาปลาเค็มไปให้มาจากเจจูแล้วก็เอาปลาเค็มไปให้นานาทำต๊อกโปเกียกินเมื่อวานไอ้ยาอย่างร้อยเลยครับถึงวันนี้ไว้มาทำไอ้นี่ยำปลาเค็มกับ ผักคะน้าปลาเค็มครับ อาหารร่อยๆง่ายๆครับแล้วก็ ทำข้าวต้มกุยเดี๋ยวมาทำกันเลยครับ เดี๋ยวมาพร้อม กล้องยำกล้องได้ไว้ก่อนครับ อ้อม พริกกระเทียม เดี๋ยวพร้อมไว้ก่อนเลยครับ เมนูนี้ง่ายๆแต่ได้แรงอกครับ <laughs> แน่นอนเลยสดกับข้าวต้ม หอมแดงนี่ต้องเยอะสักนิดครับกินด้วย อันนี้หัวเทียมก็เอามาหั่นบางๆครับ พริกก็เอามาหั่นบางๆเลยครับ แล้วแต่ความชอบ อันนี้ผมใช้พริกเผ็ดของเกาหลีครับ จะได้พริกขี้หนูนี่สุดยอดเลยโอเค เตรียมเครื่องยำไว้เสร็จแล้วครับ มาล้างผักคะน้าครับ เดี๋ยวเอามาล้างทำความสะอาดแล้วก็เตรียมพร้อมไปเลยมาเตรียมพร้อมตัดไปเลยครับกรอบดีจังครับตีหัวหอมใส่ไปเลยครับพริกกระซอยใส่ไว้มันจะได้มีรสชาติเผ็ดๆนิดๆกินร่อยครับโอเคไอ้นี่เตรียมไว้เสร็จแล้วตำยำกับผัดคะน้าปลาเค็มเดี๋ยวไปทอดปลากันเลยครับทอดปลาเค็มก็เชจูเลยครับวันนี้ <laughs> สวยดีครับก็ทำน่ากินเลยครับผมเอาแป้งคลุกนั่งนะกิดครับอย่าให้มันติดกระทะพอดีมันเป็นปลาเค็มแบบประมาณปลาเค็มแดดจ้องแดดกับไม่ไม่ถึงกับแห้งมากน่าจะได้แล้วครับ เออนั่งช่วยเลยครับ อืมช่วยเลยครับ ฝนตกครับ ตกไม่ธรรมดาตกเป็นน้ำแข็งด้วยตอนนี้ โอ้ มาแปลกแล้ว เดี๋ยวตอดปลาตังไว้ก่อน เดี๋ยวปลาไปให้ดูครับ ฝนตกลงมาเป็นน้ำแข็งแล้ว โอ้ย เป็นน้ำแข็งยี่หมาครับผม โอ้หมาแปลกวันนี้ตกลงมาเลยแล้วครับผมคิดว่ามันอีมดลงแล้ว ให้ดูครับเป็นปรากฏการณ์แล้ว <laughs> ตอดปลาอยู่ดีๆเห็นฝนตก ทำไมมันข้าวแปลกๆกับ หมาข้าวโพดมาเลย ไปตอดปลาก่อนครับ <laughs> เดี๋ยวปลาอีไม้ เดี๋ยวตัวนี้เอาไว้ ผัดคะน้าปลาเค็มครับเดี๋ยวตัดให้เป็นชิ้นไอ้ตัวนี้เดี๋ยวเอาไว้ยำตัวที่ยำนี่ไม่ต้องให้มันกรอบมาครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราใส่ลูกนาวใส่เครื่องปรุงลงไปมันจะได้แบบ ซึมเข้าไปในเนื้อได้ อันนี้ติดกรอบประกิดพอเดี๋ยวทำเป็นชิ้นแล้วก็ได้เอาไปผัด มันจะได้ไม่แตก โอเคครับ ได้แล้วตัวนี้ ทอดปลาเสร็จแล้วเดี๋ยว มาตัดปลานี่เป็นชิ้น อืม ตัดกับกรรไกรว่า น่าจะสะดวกว่า อืม กรรไกรคมว่า <laughs> โอเค ต้มก็ต้มกุ้ยไปก่อนซึ่งเดี๋ยวพัดพัดแป๊บเดียวครับยำกับปลอมมาเสร็จแล้วก็เดี๋ยวก่อยโรยแล้วก็ก่อยกินกันเลยเหรอ เดี๋ยวต้มข้าวก่อน แล้วกันนี่ครับ ใส่ชาเขียวที่เป็นซองครับเอามา ละลาย มันจะได้มีความหอมสักนิด พอดีมันไม่มีใบเตยถ้ามีใบเตยก็ใช้ใบเตยก็หอมร้อยครับ น้ำเดือดแล้วครับ โอเค อันนี้ต้มไปเรื่อยๆเลยครับ มาตั้งกระถาพัดกันเลย เดี๋ยวใส่เครื่องปรุงลงไปใน น้ำตาลครับผม ผงชูรสสักนิดครับ แล้วก็น้ำมันห้อยครับผม น้ำมันร้อนแล้ว เอากระเทียมใส่เลย ก็ต้มก็ได้ทีแล้วครับ เดี๋ยวปัดเสร็จก็ไปกินกันเลย ไอ้พักเยี่ยวสักเดียวก่อนนึงเดี๋ยวไปใส่ปลาเค็มลงไปครับ เอาปลาเค็มใส่เลยครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยครับผักคะน้าปลาเค็ม
으아. 야! 이거 지가, 지가 먼저 올라가고 있어. 웃기지도 않아.
ตายเลยจะกินจะ
쟤 먼저 쟤.
이거 생, 생선 제주요 만.
일로 와.
음.
맛있다. 이거 케일 볶음이야, 엄마.
맛있어? 음.
케일? 응. 음, 맛있지? 간 잘했다.
음.
맛있네. 음, 케일도 이렇게 먹는구나.
네.
여기는 그렇게 안 해 먹어봤어.
안 해 먹어요. 음.
맛있네.
볶음이 맛있어요.
음, 맛있다, 이거.
이거는 그냥 튀김 막. 근데 이거 매워 안 먹어도 돼요. 그냥 튀김. <laughs>
이거는 그냥 쓸어 놓은 거야, 옆에?
네.
음. 어, 먹어, 너.
이것도 태국 스타일.
이렇게 먹어, 거기?
네.
음, 바짝 튀어서 가시 먹네.
네. อันนี้ปลาเค็มผัดแบบเนี้ยกินกับข้าวต้มอร่อย
이렇게 먹으면 생선 싫다 소리 안 나오겠는데? <laughs> 음, 이거랑 같이 먹으면 맛있네.
네. 음. อันนี้อร่อยเลย
그렇게 이 고추 안 매운가 봐.
네, 살짝 조금은 매워.
음,
<laughs> 같이 먹어도 매워.
매운맛 안 느껴지는데?
네.
매워. <laughs> 많이 먹었더니 매워. 어, 매워.
ข้าวต้มบาทเดียว เติมอีก
이제 없어? 밥?
밥 있어요.
있어. 많아요. 더 주세요.
네. เหงื่อไหล <laughs> ร้อนเข้าไปอยู่ในท้อง
아, 뜨거!
너무 뜨거워져.
음.
천천히 먹어라.
<laughs> 아, 이제 까이는 한국 사람이야. <laughs> 나 이거 생각도 못하고 그냥 떴네. 어. 깜짝 놀랐네.
หลังกลับมาจากเกาะเจจูก็เอาของฝากไปให้นา ไปถึงนาก็ทำ ต๊อกโบกีให้กิน กินร้อยมากๆเลยครับ อีกวันก็กลับมา ทำผัดคะน้าปลาเค็มกับยำปลาเค็มกินกันร่อยๆเลยครับ เป็นเมนูที่ ถูกใจทุกๆคนเลยครับวันนี้ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้กันก่อนนะครับผมทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากๆครับที่ติดตามชม สวัสดีครับ